ครับผมก็ใครที่ชมคลิปนี้อยู่ก็ช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมกดฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งและกดทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะครับผม และวันนี้นะครับผมเราก็มีภารกิจนะครับ ไปโลก2นะครับผมแล้ววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการไปโลก2นะครับผมก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม ก็ต้องเวลถึง700นะครับ เมื่อเวลถึง700เนี่ยให้เรามาที่คุกนี้นะครับผมที่มีโดฟามิงโกอยู่นะครับ ก็ เราจะเห็น NPC ตัวสีเขียวนะครับผมก็ให้เรากดพูดคุยไปเลยครับ โอเคครับผมเมื่อเราพูดคุยเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะได้กุญแจแบบนี้มานะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราไปที่เกาะน้ำแข็งนะครับผมหรือว่าเกาะหิมะนั่นเองนะครับ โอเคผมเมื่อเราถึงเกาะหิมะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราหาถ้ำนะครับผมแล้วก็เข้าไปในถ้ำเลยนะครับผม แล้วเราก็มองหาประตูนะครับผมอันนี้ผมเก็บหีบนะครับ เราก็เจอประตูเรียบร้อยแล้วก็หยิบกุญแจขึ้นมาแล้วก็เข้าไปเลยครับผมมา เราก็จะพบกับบอสคุซันนะครับก็ให้เราทำการสังหารนะครับผมก็ได้ทำการ สังหารไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ผมสู้ไปเมื่อคลิปที่แล้วนั่นเองนะครับผม เราก็ทำการสังหารบอสได้เลยครับ
Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
โอเคครับผมเมื่อเราทำการสังหารบอสเรียบร้อยแล้วนะผมก็ เขาจะให้เราพูดคุยกับบอสตัวนี้นะครับผมเราก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อเราพูดคุยเสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับกดพูดคุยไปเรื่อยๆเลยครับ ปึ๊บโอเคครับผม จากนั้นเราก็ออกทางเดิมนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราไปที่เกาะกลางนะครับผม โอเคครับก็คือสถานที่นี้เลยครับผมที่มีบอสตัวนี้อยู่นะครับอันนี้ผมก็เจอบอสพอดีนะครับก็เลย แวะต่อสู้กับบอสตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมเมื่อเราสังหารบอสตัวนี้เรียบร้อยนะครับ บอสตัวนี้นะครับก็จะ drop อาวุธที่มันถืออยู่นะครับก็เป็นดาบฟันฉลามนะครับผม ไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับ ก็เมื่อเรามาเกาะนี้นะครับผมก็ให้เราตามหากัปตันนะครับผมที่ ใส่ชุดสีดำนะครับ ก็ให้เราทำการตามหานะครับผม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
โอเคครับผมเราก็เจอกับกัปตันแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการ พูดคุยนะครับผมเพื่อทำการเปลี่ยนโลกไปยังโลก2นะครับ โอเคครับผมก็รอสักครู่นะครับ โอเคครับผมเราก็มาโลก2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมา ก็ถ้าอยากกลับไปโลก1นะครับก็ให้เราคุยกับกัปตันคนเดิมนะครับเราก็จะกลับไปโลก1นะครับ ก็มาเรามาโลก2นะครับเราก็จะเจอคนที่มีพลังโจมตีหรือเลเวลเนี่ยสูงกว่าเรานะครับเราก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับผมเราก็ save ไว้ก่อนนะครับ โอเคผมตรงนี้ก็จะมีจุดร้านขายผลไม้นะครับผม วิธีการมาโลก2ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็สามารถทำตาม ขั้นตอนแบบที่ผมทำได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ